สบายดีปะลุง สบายดีปะสุขทุกคน พบกับช่องน้องพาโชคปะลุง เสียงก็บ่อยากมี
สบายดีพี่น้องตาเขาคั่วก้อยนก ปิ้งปลา
ก้อยนก
หาไม่สั่ง
ปิ้งปลาทางหลัง
ก้อยนกเขาพี่น้องเอ้ย
นกเฮา ก้อยนกเฮา
สิบเข้มใช่ไหมเนาะ อืม มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อาหารเที่ยงแล้วนี่นะ ก้อยนก ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
เม็ด แต่ละเม็ด สิกินบ่ตำบักหุ่งสิตำบ่
ปิ้งปลากาจับจักหน่อย
ก้อยนกตำบักหุ่งเลยเด้อบ่า อ่ะท่านได้ใส่แป้งนัว ลืม มาเด้อพี่น้องทุกคนทุกคนมากินน้ำเด้อ ก้อยนกเขาเด้อ
นกเฮา
น้ำตาไปยิงมาซะ
นกเขายังได้เป็นของเฮาหมดเลย
ป้าบ่ตาผักบ่แหลก
อย่าเอา อย่างมันอย่าเอา
จุงหลานจุงใหญ่ มันจากสม
อือฮึ อือฮึ
มันสมสมลงมาจากนานบด
หัวขนาดเข้มเข้มไปเลยแห้งนานเบิด
เรียบร้อยตำหุงก่อน
ถ้าเป็นตำหุงไปลง ต่อตำหุงไปลง
ปวดปวดตอนหน่อยบ่หน่อยเด้อ
กันนั้นแล้วจังหวะ
ไว้ไว้
ลอยเติบ
ลงคือบ่ค่อยพอเด้ สีสัน บ่มีหมักเล่น มีแต่หมักเกลือป่น กับมังนาว นี่บ่ได้กินมันว่าแต่นี่กินจนสิเบิด
จับ
กินเลยเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินข้าวเด้อกินข้าวเที่ยงเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ตำบักหุ่งปิ้งปลาก้อยนก
อีปอลุง กินข้าวเที่ยงกันเด้อบ่สุขทุกคน
มาโศกมาแม่ก่อน
เอาแม่
เด้อ
อ้ายมาแม่
ปอดกินปลาไว้
อ้ายอ้อย มาแม่
คักแวด
สวัสดีปลุง
ปอดกินปลา
ตำบักหุ่ง
มามามา
กินข้าวเด้อปลุงเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ลูกก็ไว้แม่จับเอาลูก
มา
เด้อ
คันสีนั่นนี่เป็นตาแซ่บอยู่มันขาว
มามามาสิป้อน
ลูกเอาจับเอาทำไมเนี่ย
จะแหลก บ่อยากเป็นตาบ่ได้
มามามาสิป้อนปลา
จับเอาแน่นี่
โอ้เว้นหุ่นปลาสูตรกินเบิดเก็ตมันแล้วตีเบิดมือมา
เอาไปเอาไปแรงบ่
บ่ควรได้ เฮาไว้เทเฮาอยากขาย
มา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 
เอานี่นี่เอาป้อนป้อน
อันยังก็บ่ได้อยากให้ทางมา
เช็ดเช็ด ป้อนนะแม่ เออ
เอามาสดตำบักหุ่งเนื้อ
สดก็ต้อง แซ่บ
ดอนเด้
หวานเจี๊ยบ
อ้อยมาแม่อ้อยกิด
หวานเจี๊ยบ
อ้อย
อ้อยมาแม่มาเดี๋ยวโจ๊ะ
ดอนเด้
อามอาม
โอ้ยกินกับเกลือ
กินมักซีดากับเขา
จงมาให้กรอบมา
ร้อนไม่ใช่อ้อย
สิได้นะ
ดอน
อ๋อคนนี้
ดอนไม่ยอมดอน
ยายกินกับข้าว
มาแม่อ้อย อย่าไปหัว
ไว้ได้ตรงที่ได้กินกับข้าว
ไม่บอกฮักยังบอกไปโรงเรียนบอกกินข้าว โอ้
เป้จะสิขาแล้วก็ขา
เอิ้นดอนน่ะ
ปลาเรียบยาว สวกใส่ สวกใส่ เรียบยาว สวกใส่เชือก
แม่มาไปก่อน
สวกใส่
เอาไป
สวกใส่ สวกใส่
เอาหัวลูกโป่ง
เราไปนะ
ฮะ เอาไปก่อน ผมขาดเลย เรื่อง
เอา
ตรงนี้เขา
เกือบหมดค่า ล่มลงมาเดียวบวกบวกบวกเลยฮะ
เอ้ยเขาก็ว่า
ประตู ประตูนอน
บินลม
ล่มบวกบวกบวกก็หักกำเหลียวเท่านั้น ทั้งหยกทั้ง
น้ำหนักบวม
มาเด่นข้างหลัง
ท่านบ่ไทยเหลือแค่หยาบ่ตายก็มันเหลือ
เด่น เดี๋ยว เดี๋ยวมาโฉกสินะ
น้ำลูกน้ำน้ำเขา
นั่งตรงไหน
เออไม่จังไงขอกินมาปะ
เอาน้ำเลยโชค
สุดนะเอาไว้ไว้นะเตียงนะ เอาไว้ไว้ไว้ลูก
อืมเป็นไงไปเป็นไง
ลูกไว้ไว้ น้ำเย็นนะนะเตียงน่ะอ่ะคนใหญ่เนี่ยไว้ลูก ลูกไว้ใส่มันได้นะ ลูกลูกเออ
เอามาก็ไหนลูก
เรากินยากับยาแพ้จักยาจำเป็นกิน
เอาน้อย
เขาสิซักบ่
ตกหน่อยตกหน่อย
ให้เผื่อคำบอกกินเลยคือซักหาย ก็เจ้าคู่ มันบอกยุนะบอกกินบอกยุนะได้ได้ก็บอกกินผลทิ้ง จนเขาเจ้าอาหารแม่อยู่มาเมื่อกินอยู่เงื่อนเขา
เทถิ่มในน้ำนะเอามาเป็นไงอะ
มาเด้อมาเด้อ
อ่ะไปจอนเลย อืม
ง้อไม่ใหญ่ของพวกไม้น้อยเฮ้ยคือบ่มีไฟลงมาเนาะเฮาอะ
ไม่เอาห้อง ไม่เอาห้องนะ
รอดทั่วไปโพสไห้ในขางหัว เห็นไหมไหม โอ้ ทอดปลาแซลมอน
เหลือ
เก็ตปลาแซลมอนเลย
ลองได้ไป ลองได้ไป
จับลายน้องเอ้ย แต่มันก็เอ้ย
ล่างได้ ต่ำลง
คันผู้บ่าวมาเลยนะเอิ้นเอ้ยนี่ก็คือเรียกว่าเฒ่าแล้วนะเนาะ
เอ๊ะเลยจะทำเอง
อุ้ย เป็นช้าคือเฒ่าแล้วครับ
คนที่ได้ใส่เสืองามเลยแก้ไหม แก้ไหม
อ่ะ
คนที่ได้ใส่เสืองามเลยโอ้
สองเอาเอาเอามามอมละ อืม เอามามอมมามอม ตั้งแต่พอไปกินเมื่อปลานี่
ที่เห็นตำหุ่งปิ้งปลาข้างน้องเลย
อ้าวตอนนั้นมันลมลม
อืม
เจอเห็ดโป่งเดียวฮะตื่นเลยอ๋อ มาฮะ
เจ้านะ
เป็นได้
ว้าย
ใหม่ใหม่นะ
ระวังวัน
แซ่บไปเลย
ระวังมาคออัน มือเดียวสามคนมาคอเนี่ยห้อยเรื่องยากนะ
แม่อ้อนมาแรงแล้ว โอ้
ระวังได้
โอ้ยซับซ้ายบอกว่า
ต่อบินเขาทีเดียวต่อบินกับห้างทีละสามโต้ไปเท่าไหร่ ต่อกันมาแน่มาแน่มาแน่
มาขอภาพสามมือเดียวเนี่ยห้อยสิเลือกขาย
เรียกหายใจกระเจ็บ
เรียกว่าพลาดมันเบิดสามโลด
อ้อยข้างหุ้ย
หาผู้ใช้หน้าได้เลย
นะ
ใช้หน้าจอก็ได้ บ่ไหว
กินกับเผ็ด มันกินเผ็ด
สุดยอดมงเทพโจ้แล้วครับไทย
อืม
ทางลูกสาว
ลูกเอาผัวแล้วเว้ย
ทางลูกสาวยันแม่เอาภาพสามฮึว่าซั่น
โปเตโต้ โปเตโต้เลย
โชคบ่เอาผัว
เรียกเอง
<laughs> คอยบ่เอาผัว ไอ้อ้อยเอาบ่ ฮะ ไอ้อ้อยเอาผัวบ่ เออ โชคไอ้อ้อยเอาผัวคอยบ่เอาผัวว่าซั่น อืม บอกไปเลยเลย คอยเห็นยนต์ <laughs> มันไปทางไหนยนต์
อืมหมูสาวถ้าเลี้ยงวัวแล้วค่ะ มันตั้ม
นั่นลุงน้องเอาแล้วส่งไปเอายา
อืม
ท้องอืดท้องเฟ้อ
ส่งส่งส่งไปบักเซ่บ่ตรวจสอบเบิ่ง
เนาะเอาหน่อไม้ไปให้น้องน้ำชาแกง กลับมา นำตัวมา ส่งหน่อไม้ไปให้เขาแกง แรงใส่ไปกบเอาไว้ส่ง
ดอนนอนรับบ่
ขึ้นมาเมื่อคืนกบลายไปเถอะ
เบ็ดเบ็ดใส่เลยขึ้น
เขาจะหอม
วางไม่ทำสองนิ้ว ขามันทำงานมันก็ขึ้น
อย่าง
ขามัน
นี่ค่ะ
ขากบ
มันขึ้นเนี่ยปุ๊บครบมานะ
น่ะใช้
ไปทุบอ้าว
มันทางอ่ะ ตัวใหญ่ๆน้อย
หลายบ่
มันจะไม่ขู่กบมันจับเมื่อคืน ก็ก็ถูกไป
เอารถแล่นเลยบ่
เดี๋ยว
เพราะมันอยากลื่นเมื่อนั้นกูยังลง
เดี๋ยวมันแบบไปจุด
ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ส่งน้องพาโชคแล้วเด้อพี่น้องสวัสดี